สวัสดีครับผมปั๊ก ศุภกฤตจากมุ้งลวด VR-PRO นะครับวันนี้เรามีทริคดีๆนะครับสำหรับท่านที่ต้องการติดตั้งมุ้งลวดนะครับเราจะมาแนะนำนะครับว่าการติดตั้งมุ้งลวดที่ดีนะครับควรจะติดให้ จบแล้วก็ครบในครั้งเดียวเลยนะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าในการติดตั้งมุ้งลวดให้จบและครบในครั้งเดียวเนี่ยครับจะทำให้เราเนี่ยประหยัดทั้งเวลาแล้วก็ค่าใช้จ่ายนะครับซึ่งมีลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่ใช้บริการกับมุ้งลวด VR-PRO นะครับ อาจจะ ติดมุ้งลวดบางส่วนไปก่อนแล้วก็ลองไปใช้งานดูก่อนนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยก็มาลองดูว่ามันมีจุดไหนที่จำเป็นที่จะต้องติดเพิ่มนะครับซึ่งมันเป็นไอเดียที่ดีนะครับเราจะได้ทดลองใช้ดูก่อนนะครับแต่สิ่งที่จะตามมานะครับหากเรามีการติดมุ้งลวดเพิ่มเติมภายหลังนะครับมันจะทำให้เราค่อนข้างจะเสียเวลาในการที่เราจะต้องไปเสียเวลาในการติดต่อเสียเวลาในการมาดูงานติดตั้งวันจริงนะครับ และที่สำคัญนะครับอาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมในส่วนของค่าติดตั้งนะครับซึ่งอาจจะมีค่าติดตั้งซ้ำซ้อนขึ้นมานะครับทำให้เขาเรียกว่าค่าใช้จ่ายเราเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งเราเองนะครับแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้นะครับอยากให้ลูกค้าที่มีความต้องการที่จะติดมุ้งลวดนะครับลองพิจารณาดูให้ดีว่า จุดไหนที่จำเป็นจริงๆที่เราต้องการติดนะครับพยายามติดให้ครบไปในครั้งเดียวเลยนะครับจะทำให้ลูกค้าเนี่ยประหยัดทั้งเวลาแล้วก็ประหยัดทั้งค่าใช้จ่ายนะครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่กำลังสนใจในเรื่องราวของมุ้งลวดนะครับสามารถติดตามสาระและความรู้ดีๆได้จากมุ้งลวด VR-PRO ผ่านทาง Facebook และ YouTube Channel นะครับ VR-PRO เรื่องมุ้งลวดยกให้เราขอบคุณครับ